วิดีโอพีคตอนจบหักมุมในตอนสุดท้าย ลองไปดูกันครับว่าอันไหนจะพีคและก็หักมุมมาก ผมจะให้ห้าพีคถ้าเกิดคุณพีคไปถึงอันดับห้าเนี่ยแปลว่ามันหักมุมแล้วเราคาดเดาไม่ได้เลย หายไปตลอดกาลหมดแล้วความสนุกถ้าเป็นแว่นตาผมอย่างเงี้ยฟิวฟึดอ้าวสองพีคแล้วกัน
Lagu tiada potret
คือ
Pati lima purut disari dengan nutrisi agar kulit kepala dan rambut kekal sihat dan harum
อ๋อ <laughs> เดี๋ยว
sentiasa.
Nyata kau satu.
เหมือนจะเป็นแชมพูสระผมนะครับ แต่พอเห็นโฆษณาแบบนี้มันเหมือนน้ำยาซักผ้า ผมจัดให้ไปสองพีคอะ
Motherfucking trail. Look at this shit. What's this?
ฮะ
I just...
อุ้ย
Hey, watch out.
ลื่นระวัง
It's slippery.
อุ้ยเชี่ย
No, I, yeah, man.
เออเชี่ยแล้วเสียแบบจังพูดยังไม่ทันขาดคำทุกคนผมให้ไปสี่พี
โชคกัน ตักไข่พาโชค ตักไข่พาโชค
ไข่ปาก
ครับ ตักไข่พาโชค ตักไข่พาโชค แจกรางวัลใหญ่ๆ ทางนี้ครับ ตักไข่พาโชค กล่องละยี่สิบบาท
<laughs> พี่เวลาพี่พูดว่าแจกรางวัลใหญ่อะพี่คุณจะหยิบรางวัลใหญ่มาปะวะตะกร้าแบบเนี้ยเต็มบ้านผมเลยนะฮะยายขยันตักซะด้วยสิจัดไปสองพีคสงสารยายทำร้ายจิตใจเชี่ยคุณวิโรจน์เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นิ่งใช่นะ <laughs> ถ้าคุณถือร่มอย่างเดียวรถจะยังสาดใส่คุณแต่ถ้าคุณถืออุปกรณ์นี้ไปด้วยโอกาสเปียกน้ำก็จะน้อยมากผมให้สี่พีคเลยใครจะรู้ว่านวัตกรรมนี้ใช้ได้จริงซ่อมรอยขูดขีดข่วนก็ได้นะ
Man.
ถอนหายใจไปด้วยเลยอ่ะเยอะจัดเอาไปสามพีคมันไวไปพี่สระผมที่เราสระหัวสระหัว <laughs> เชี่ยผมเคยพูดตอนเด็กๆเว้ยแต่ผมไม่คิดว่ามันสระแบบนี้จริงๆสระผมกับสระหัวต่างกันนะห้าพีคแล้วกัน แล้วถ้าถุย
Hola.
อุ้ย เด็กหืม ตกใจจัดไปสามพริก
ตั้งใจฟังนะ ความลับนางฟ้า อยู่คนเดียวให้เก่ง อยู่คนเดียวให้เป็น น้ำตา เอาไว้ไหลแค่วันที่พริกกระเด็นเข้าตาในวันที่สวบก๋วยเตี๋ยวก็พอ
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ อุ้ย โดนเองเลยเนาะถ้าคิดในแง่ดีก็ไม่เสียให้ผู้ชายจริงๆนะครับน้ำตาสองพริก
Are destroying habitats,
ช้างน้อย
decimating our entire ecosystem and disrupting the circle of life. And with the rise in drought cases, it is up to us to be guardians of our own natural world, save our wild species, and provide a home.
อุ้ย <laughs> นึกว่าจะเดินมาชนเฉยๆนี่คืออะไรอ่ะหาน้ำเหรอจะแหวกจมูกกูอยู่แล้ว <laughs> เอาไปสามพีคชอบฟีลกู๊ดรักโลก อร่อยเฉยสำหรับผมมันพีคนะแต่มันอยู่กับ uncomfortable ดูแล้วอึดอัดพีคเดียว ทำไมถึงต้องการ MacBook ไม่แปลกใจเท่าไหร่ครับคลิปนี้แต่ผมชอบการเปรียบเทียบเนาะให้ไปสามพีค คู่เดียว แน่แซ่บเลย ขอโทษที่รบกวนนะฮะเชิญทานต่อได้เลยเอาไปสองพีค เข้ามาจากไหนวะเนี่ย อุ้ย <laughs> ตำรวจอะมาจากไหนจริงๆสองพีคชอบชอบสะใจ โอ้โห โอ้โห เลือดเย็นมากนะด้านหลังเนี่ยสองพีค เบื่อเบื่อ แป๋ว โอเค เอ๊ เป๊ะเลยผมให้ไปสามพีคแบบนี้ชอบอยู่นะครับ <laughs> เออคนเจ็บตัวอย่าไปขำเขามากพีคเดียวพอเปล่า <laughs> ไม่พอขอสองพีคแล้วกันกำลังน่ารัก เขาไปทำอะไรใจหายนะครับเวลาหาแมวไม่เจอไม่รู้ไปขังมันไว้ตรงไหนมันจะได้กินข้าวไหมอะไรแบบเนี้ยน่ากลัวนะเอาไปแค่สองพอ เรียบร้อย เอ้า
没有见过这个不认识。
<laughs> เอาไปจุ๊บกันเฉยคดีพลิก อย่างที่คิดเลยมี เอ็ม วี พี ว่ะทุกคนผมให้คลิปของคุณเลแกนสระผมกับสระหัวมันต่างกัน ทุกคนล่ะครับ เอ็ม วี พี ของทุกคนคือคลิปไหนลองคอมเมนต์กันที่ด้านล่างนะถ้าชอบกดติดตามช่องของเราไว้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเหมือนเดิมบ๊ายบายนะครับ